ด้วยประสิทธิภาพของน้ำมันแล้วก็ความน่าเชื่อถือของบริษัทก็เลยได้รับการเรียกร้องในการใช้ซ้ำมากที่สุด
พี่ วันนี้เรามาเจอ กับเจ้าของอู่ ผมน่าจะพูดผิดฮะน่าจะเป็นผู้จัดการของเจ้าของอู่ครับพี่หญิงครับผู้จัดการของเจ้าของอู่ช่างเอ็มแกะกล่องครับเดี๋ยววันนี้เรามาเจอพี่หญิงกันครับสวัสดีครับพี่หญิง
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่หญิงช่วยเล่าให้เราฟังทีครับว่าเจออิเดมิตสึได้ยังไงแล้วทำอะไรมาก่อนครับพี่
เริ่มต้นช่วงแรกๆเลยค่ะที่ช่างเอ็มเขาเริ่มมาเปิดอู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ตอนแรกเขาก็มีใช้แค่น้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างอะค่ะที่เป็นของแท้
ครับ
Honda โดยตรงเพราะว่าเราเป็นอู่
อ๋อโอเค
Honda โดยตรง
อ่าครับ
ช้อยสำคัญของช่างเอ็มที่เขาให้หญิงหาข้อมูลนะคะเขาอยากได้แบรนด์น้ำมันเครื่องเข้ามาเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีกตัวเลือกหนึ่งเขาก็มาสะดุดตากับแบรนด์ฮิเดมิตสึอะค่ะด้วยประสิทธิภาพของน้ำมันแล้วก็ความน่าเชื่อถือของบริษัทหญิงก็เลยได้ติดต่อไปที่ทางบริษัทลูกค้าที่ใช้น้ำมันเครื่องฮิเดมิตสึอะค่ะแล้วเขามี
ครับ
feedback กลับมาบอกว่าการขับขี่ของเครื่องยนต์นะคะลื่นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เปลี่ยนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความร้อนของเครื่องยนต์ด้วยค่ะ soft
โอเค ต่ำลงอ่าต่ำกว่าคนคนอื่นโอเคครับพี่
soft soft ลงกว่าแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้รับการเรียกร้องในการใช้ซ้ำมากที่สุดก็เลยมีการสั่งเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็มีความต้องการของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมพี่ อืม มีวิธีการยังไงครับพี่ที่จะให้ลูกค้าของเราเข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
น่าจะเกี่ยวกับการบริการคือรถทุกคันที่เข้ามาจะได้รับการตรวจเช็คจากทางทีมช่างอย่างละเอียดค่ะไม่ว่าจะเข้ามาแค่งานเช็คระยะอย่างเงี้ยค่ะทางร้านอ่ะจะมีเป็นเอกสาร
ครับ ครับ
เพื่อชี้แจงรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นอะไหล่
อ๋อ ครับ ครับ
น้ำมันเครื่องแล้วก็งานรับประกัน
ครับ ของทางอู่มีรับทำ อะไรบ้างครับพี่
ทุกอย่างค่ะตั้งแต่งานของเหลวช่วงล่างแก้ปัญหาเครื่องยนต์รวมไปถึงงานพวกโอเวอร์ฮอนเกียร์
ครับ ฝากร้านไว้ทีครับว่าร้านอยู่ที่ไหนแล้วก็เบอร์ติดต่ออะไรครับพี่ครับ
ค่ะอู่ช่างเอ็มแกะกล่องนะคะ Honda Service อยู่ตรงในซอยประชาอุทิศ แปดสิบแปด ค่ะโทรหรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด แปด ศูนย์ เก้า สาม ห้า เลยค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์โทรของช่างเอ็มโดยตรงค่ะ
ไม่ว่าจะเจอกับผู้จัดการของเจ้าของอู่หรือจะเจอกับเจ้าของอู่ตัวจริงนะครับเรียนเชิญครับที่อู่ช่างเอ็มแกะกล่องครับขอบคุณพี่หญิงมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ